ด้วยรักและอาลัยพระเอกเก็ต กฤษฎา พระเอกในดวงใจ แม่อ้วนคงคิดถึงเก็ต เวลาไปฟังลำ ใครจะปูสาดให้แม่อ้วน ใครจะมาส่งแม่อ้วนเมื่อเวลาเลิกลำ เก็ตน่ารักกับแม่อ้วนเสมอ เก็ตจะเดินมาส่งแม่ถึงรถทุกครั้งที่เลิกลำ ต่อไปแม่ไปดูหมอลำคงไม่ได้เจอเก็ตอีกแล้ว ขอให้เก็ตไปร้องไปรำอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ สองแม่อ้วนยังคิดถึงเก็ตเสมอ พระเอกหัวใจเพชร เก็ต กฤษฎา ถึงเวลาพักกายพักใจ ขอให้เก็ตไปสู่สรวงสวรรค์นะครับ